คุณโยมเด่นนะครับผู้ดำเนินการนำ
หก หกคนบ้านโพนแพงหมู่เก้าหกคนบ้านแสนสุข
ผ้าพระกฐินนะครับมาถวายที่วัดบ้านเก่าบอ
หมู่สิบสิบสองคน
นามสกุลอะไรเนี่ย
โรงเรียนอนุบาล
การ
รัตนวารีห้าคนบ้านเสียวสามคนโรงเรียนบ้านหนองเกี้ยว
โยมเด่นการบุตร นะครับเป็น ชมรมมิโลเดียนเด้เนาะ
สามคนโรงเรียนบ้านโพธิ์ล้อ
สมาคมมิโลเดียนนะครับนี่มาถามเอาตรงนี้นะครับข้อมูลนี่นะครับผู้ดำเนินการนะครับ
สามคน โรงเรียน บ้านดอนค้อสามคน
ขอพระราชทานผ้าพระกฐินเนี่ยเนาะ
โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมสิบสองคนวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน
ขอพระราชทานผ้าพระกฐิน ขอประทาน ผ้าพระกฐิน
สิบคน
มาทอดถวายที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่เด้อนะครับพร้อมด้วยคุณโยมณัฐวดีเนาะ นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าสามสิบสองปีนะครับเพิ่งจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่เด้อนะครับขออนุโมทนาญาติโยมเด้อนะครับผู้ขวนขวายนะครับ จึงทำให้เกิดบุญกฐิน พระประธานนะครับที่วัดบ้านเก่าบ่อแบบนี้นะครับนี่ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงตลอดไปเด้อ
คณะ
กับพระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้งสิบ
มารับทุนการศึกษาบ่ครับเนี่ย
ที่อาสมเรียบร้อย
สาธุก่อนเลย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมิเกลค่ะชื่อเล่น
น้องมิเกล อยู่ชั้นไหนล่ะเนี่ย
อยู่ศูนย์ค่ะ
กับในโอกาสนี้
ศูนย์กัน
เตรียม
ขออนุญาตกับเรียนเชิญท่านชมา
ศูนย์เด็กเล็กเนาะ
ค่ะ
ภัยชัย
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ประธานในพิธีเป็นตัวแทนพี่น้องได้จุดธูปเทียน
ชื่อสามีดี
เงียบเลย
บูชา พระรัตนตรัยขออนุญาตกับเรียนเชิญครับ
ชื่ออะไรคะ
สามี
เงียบในไกลกันอยู่วันนี้
น้องมีอ่าเมียนค่ะโรงเรียนศูนย์เดียวกัน
มารับอันนี้ขึ้นบน
แมนค่ะ
ย่า อืม
ดื้อดื้อ
ย่า
ดื้อดื้อจี
แมน
มันได้ลูกใครนะครับดื้อเหลือเกินนะครับเนี่ย
เรียนเชิญทุกท่านได้โปรดประนมมือและอยู่ในความสงบเพื่อความตั้งใจ
มารับทุนบ่ครับเนี่ย มากี่คนครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
มาสามคนใครบ้างล่ะเนี่ย หือ
นายมารับทุน
มาแต่บ้านไหนนี่ครับ
แต่บ้านแต่บ้านแต่ครับ
หือ
บ้านแต่
บ้านบ่อเชเนงหรือบ้านไหนเนี่ย บ้านแสนสุขบ่ ใช่ใบหม่อนไหมครับเนี่ย น้องใบหม่อนเนาะ
และขออนุญาตกลับไป
ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับโรงทานของวัดบ้านเก่าบอนะครับ
ที่พระบรมมหาราชวังหรือวัดพระศรีรัตน
เด้อนี่นะครับนี่ โยมนี่สายยาวเลยนะครับนี่
ศาสดารามวัดพระแก้ว
เพิ่งจะมีโอกาสได้เดินมาทางโรงทานนะครับ
พร้อมกับประเรียนธรรมเก้าประโยคญาติโยมท่านทั้งหลาย
ญาติโยมที่มาร่วมบุญกฐินที่วัดบ้านเก่าบอนะครับอำเภอหัวตะพาน
พัดจะเป็นพื้นสีสีเหลืองเหลือง
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ส่วนด้ามเนี่ยจะเป็นสีดำ
มาฉลองศรัทธาโรงทาน โอ้มันโศก
ประโยคหก
โศกสว่างนั่นนี่เนาะ
ประโยคเจ็ด
โศกสว่างท่าวังหินนะครับนี่
ประโยคแปด ส่วนประเรียนธรรมเก้าประโยคนั้น
สาธุอนุโมทนานะยกเต็มเลยนะครับนี่ นะครับ
พัดจะเป็นพัดพื้นสีเหลือง
มัวอยู่บนอุโบสถการประเรียนนะครับไม่มีโอกาสได้เดินลงมานะครับ
ส่วนด้ามจะเป็นด้ามขาว
ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศนะครับญาติโยมมาที่โรงทานนี่นะครับนี่
แล้วก็ตรงกลางจะไม่มีเลข จะไม่มีเลขเหมือนประโยค
เด้ อ นะครับมีเวลาไม่มากนะครับอีกสักครู่ก็จะได้ขึ้นไป
สามประโยคสี่ประโยคห้า ประโยคหกประโยคเจ็ดประโยคแปด
บนอุโบสถการประเรียนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยม
จะไม่มีเลข
มาฉลองศรัทธาโรงทานนะครับนี่
ตรงกลาง ต่อไปจะได้ เจริญพร
สาธุอนุโมทนานะครับ
ท่าน วินัย
นะครับเจ้าของโรงทานนะครับนี่
โต จะได้
ลาดหน้าบ่เฮ้ยนี่เหรอ
พิธีการชี้แจง
ลาดหน้านะครับนี่
การ
โรงทานยังซื้อโรงทานนี่น้อง
ปฏิบัติร่วมกัน
นะครับขอโทษขออภัยนะครับต่างคนก็ต่างขวนขวายทำหน้าที่นะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ โอ้โยมเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ด้านนอกเป็นยังไงบ้างนะครับไม่มีโอกาสได้เดินไปนู่นนะครับนี่ เด้อสาธุอนุโมทนาเป็นบุญเป็นกุศลของวัดบ้านเก่าบอนะครับญาติโยมตั้งอกตั้งใจมาทำบุญนะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
สุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจมิใช่หรือ หากใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส
หนูน้อยนะครับนี่ หนูน้อยนี่ชอบไอศกรีมอย่างเดียวนะครับ
หากไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์กัน
สาธุสา
โปรดให้มีการสอบ ปริยัติธรรมสนามหลวง มหาดำรง กิตติสาโร นามสกุลชุมมา สอบได้เปรียญธรรมแปดประโยค มหาชัยโย ธรรม วิชโย นามสกุลอาบุญงาม สอบได้ เปรียญธรรมหกประโยค มหาองอาจ อาสะโค นามสกุล เสมอภาค สอบได้เปรียญธรรมหกประโยค มหาวินัย ฉันทโก นามสกุล นุชศรี สอบได้เปรียญธรรม ห้าประโยค มหาพัชระ สิริวัฒโน นามสกุล ศรีห้องสอน สอบได้เปรียญธรรมสี่ประโยค มหากองศิลป์ จันทสาโร นามสกุล ใจใส สอบได้เปรียญธรรมสามประโยค พระสิทธิโชค สิริวันโน นามสกุล สมจิต สอบได้ ประโยคหนึ่งสอง พระคมสัน ศีละสังวโร นามสกุล จันพวง สอบได้
เอา
ประโยคหนึ่งสอง พระบุญพิทักษ์เทวธรรมโม นามสกุล สายฟ้ายก สอบได้ ประโยคหนึ่งสอง พระธัญบูรณ์ปริปันโน นามสกุลสินชู สอบได้ประโยคหนึ่งสอง แม่ชีออนอุมาราชวงศ์ สอบได้ บาลีศึกษาสามประโยค สำนักศาสนศึกษาวัดบ้านเก่าบ่อ สำนักเรียนคณะจังหวัดจังหวัดอำนาจเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงประ จึงให้ประกาศนียบัตรฉบับนี้ไว้เป็นสำคัญ ขอให้เจริญในธรรมเป็นนิจเทอญ ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิชิตชื่นบาน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรี พระพรหมโมลี แม่กองบาลีสนามหลวง
ยันโต นิยา มุเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังทวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปัจจวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขันโนสุโห โนจัสุเยตังพระมจาริ
พระภิกษุสงฆ์นะครับผู้สอบได้นะครับ
กาย
ต่อไปก็เป็นครูบาอาจารย์นะครับที่แนะนำคำสอนลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ทินัง
พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนนะครับนำมาลีมาเผยแผ่ที่วัดบ้านเกาบอนะครับ
เนติ
พระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์อาคาวังโสนะครับสอนประโยคสามนะครับ
ทิ
พระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับสอนประโยคหนึ่งสองนะครับ
ตาเท ปาทะ
เด้อพระอาจารย์ธนาวุฒิโกวิโทนะครับ พระอาจารย์ธัญบูรณ์นะครับนี่
นี้ พระสงฆ์ที่ปฏิบัติหน้าที่ครูสอนพระปริยัติธรรมสำนักศาสนศึกษาวัดบ้านเก่าบ่อจำนวนเก้ารูปกำลังรับทุนการศึกษาจากพระครูภาวนากิจจาทร ต่อด้วย ถาวโร พระปิยวัฒน์อภิวันโน พระธัญบูรณ์ปริปุณโณ พระจิรศักดิ์จันทวังโส พระวชิระวชิโร พระวาทิตสุวรรณโน พระณัฐวัฒน์สุวัฒโน พระสมคิดสมจิตโต พระวิเศษคุณสัมปันโน พระวุฒิไกรวิมโร พระภานุวัฒน์สิริวังโส พระอภิวัตอภิวัฒโน พระสิทธิศักดิ์มเหสโก พระชวริตธรรมปูชโก สามเณรธินกรดาวเรือง นักธรรมชั้นโทจำนวนสามรูปประกอบด้วย พระกวีการวิจิโต พระณัฐกรจิตตกาโร พระประสงค์ปราสาธิโก นักธรรมชั้นเอกจำนวนสามรูปประกอบด้วย พระสิทธิโชคสิริวันโน พระวรชัยกิติโสภโน พระมหากองศิลป์จันทสาโร ธรรมศึกษาชั้นตรีจำนวนหนึ่งคน นางสาวบุญญามาศเกตเงิน ต่อไปเป็นทุนการศึกษาสามเณรโรงเรียนบ่อชนีวิทยาจำนวนเจ็ดรูปประกอบด้วย สามเณรวชิรยาน บัวพา สามเณรธีระเดชเชษฐาวงศ์ สามเณรเลิศชัยสังฆเลิศ สามเณรศักดาสายจำรูน สามเณรอภิชาติคันโทเงิน สามเณรบัญชาสิมมา สามเณรธนวัฒน์พลรบ ลำดับต่อไปบ้านบ่อชนีหมู่ที่สี่จำนวนเจ็ดคน นางสาวประภาวลินศรีพิลา
สิเป็นใหญ่มุมตัวนี้
นายชินภัทรยงยิ่ง ต่อเลยลูก ต่อเลยครับ เด็กชายนิกรประทุมมา เด็กหญิงจุฬาลักษณ์ยุติไทยสงฆ์ เด็กชายยานวุฒิบุญมาพันธ์ เด็กชายเด็กหญิงศศิการชีพันธ์ บ้านบ่อชะเนงหมู่ที่หกจำนวนหกคน เด็กชายศักดิ์อรุณบุญหนัก เด็กหญิงกมลชนกยงยิ่ง เด็กหญิงนิสราศรีพิรา เด็กหญิงทันศินีมั่นคง เด็กหญิงขวัญชนกศรีสายหยุด เด็กชายจรูนโรจน์บัวทอง บ้านโพนแพงหมู่ที่เก้าจำนวนหกคน นางสาวเกวลินอุดรสาร นางสาววราพรโสภิพันธ์ เด็กชายสกุลรัตน์วงแก้ว เด็กชายศิรินคำอ่อนสา เด็กชายพงศวัสดิ์ ขันแก้วบุญทิพย์ เด็กชายนพรัตน์กระแสอิน บ้านแสนสุขหมู่ที่สิบจำนวนสิบสองคน เด็กหญิงกนกพรพลพันธ์ เด็กหญิงจันทการศรีวิลา เด็กหญิงวนิสาภูวงศา เด็กชายกิติศักดิ์แซะจอหอ เด็กหญิงณัฐนิชาคำฤทธิ์ เด็กหญิงเกวลินภูลไทยสงฆ์ เด็กหญิงวริศราวงศาลี เด็กหญิงพลอยนภัสวิเชียรเลิศ เด็กชายธนกิจสุพล เด็กชายสุวิจักร แสงพล เด็กหญิงกุลนิษฐ์จันทบาล
กำลังต้อนแกะ ต้อนแกะน้อยนะครับเนี่ย
เด็กหญิงกนกนุชชัยพันธ์
ย่านได้อุ้มขึ้นอยู่ผู้ซอยดนเจ้า เป็นลูกหลานไผน้อนี่เนาะ
โรงเรียนอนุบาลหัวตะพานรัตนวารีจำนวนห้าคน เด็กหญิงชนาพรนามชู
สงสัยจะได้แบ่งครึ่งกันนะครับเนี่ย
เด็กหญิงพัชราพรลีโฮม
เดินเลยลูกเดินเลยเด้อ
เด็กชายพุทธิพัฒน์ สมควร เด็กชายกฤษดาลาภทวี เด็กชายนวรัตน์บุญปก ต่อไปโรงเรียนบ้านเสียวจำนวนสามคนพัชรพลแสนสนุก เดินเลยลูก เด็กชายอานนท์นันใจ เด็กหญิงยา นิดี คามประสบ โรงเรียนบ้านหนองแก้วจำนวนสามคน เด็กชายชินภัทรของขำ เด็กชายเอกสรันชัยสุวรัตน์ เด็กหญิงสุปรียา พันขันไม่เป็นไรครับเดินไปเลยลูกเพราะว่าทุนเท่ากัน นะครับ โรงเรียนบ้านโคกเลาะเด็กชายณัฐพลปะพาลา เด็กหญิงอุไรพรกลางแก้ว เด็กหญิงณัฐธิดาอ่อนศรี โรงเรียนบ้านนนค้อสามคน เด็กหญิงพิชยาพรชาญศรีเด็กหญิงกมลพรบัวศรี เด็กหญิงนริศลากาลไทย โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมจำนวนสิบสองคน เด็กหญิงฉัตราพรสารพันธ์เด็กชายพิชยะใจกล้า เด็กหญิงธนัญชนกบุตรพัก เด็กหญิงแพนเค้กช่อแก้ว เด็กหญิงทิติการประสัง นายอนันต์แสงย้อย นางสาวพรยุพินทองโกศรีนางสาวสุธาสินศรีลาน้อย นางสาวพรพิมลอุดมสรร นายธงศกรแก้วสมบัติ นายภูวลิศหามทองนางสาวยากรอบอุ่น นายกวีวัฒน์คงภูทร นางสาว อภิชยาสิงห์ชาติ นายกิษรีพวงสุข นายสินชัยราชอาจ นายสุภกิจภูชื่นแสง นางสาวอธิชาเขาทอง
ข้าพเจ้า
นางสาววราพรโสพิพันธ์
พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาเจ้าวาดวัดบ้าน
นางสาวสถาพรแสงชาติ
ไม่เง่าปะเนี่ย
มอบทุนสงเคราะห์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการจำนวนห้ารายประกอบด้วย
อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ ขอบุญด้วย
นายพวัชชัยพลเยี่ยม นางสาวกนกนวลทองประสาน นายบุญเลิศหมุนดี นายสุเทพบุญเสน นางสาวพรอุมาโสภาพรหม
โนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยาทีนิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องไทยธรรม มีปัจจัยสี่เป็นต้น พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ เครื่องไทยธรรม มีปัจจัยสี่เป็นต้น พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
อุ้มหลานรับรางวัลก็เป็นตะเบิง
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญนายอิทธิพลกาญจนพิบล ผู้จัดการและผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเจริญวิทยา นางสาวชบาภัยชัยเอกปลัดอำเภอหัวตะพานปฏิบัติราชการแทนในอำเภอหัวตะพาน นายเด่นการ การบุตร นายกสมาคมเมโลเดียน นายวีระเกียรติสานุทัศน์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหาร นายเอกสิทธิ์ดวงแก้วผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญ พันตำรวจเอกรัชยศ